อุ้ยดูสิทีเล็กออกไข่ใหญ่แล้วอะทันอุ้ยไข่จะฟักออกเป็นตัวแล้วอะทันมันฟักออกมาเป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เหล็กไดโนเสาร์ robot เลยอะทันนู่นสิพวกไซเรนเฮดมันเอารถแม็คโครมาขุดหลุมอุ้ยหลุมใหญ่ขนาดเนี้ยถ้าไดโนเสาร์ตกลงไปนะเสร็จพวกไซเรนเฮดแน่เลยอะทันโอ้ยมันเอารถโม่ไปขโมยไข่ไดโนเสาร์นี่เองทัน โอ้โหทันดูไดโนเสาร์สิ น่าเริงกันใหญ่เลยนะ อุ้ยดูไดโนเสาร์คอยาวสิแม่ชอบจังเลยอะ
ไม่ชอบทีเล็ก
โอ้โหทันดูนู่นสิ โอ้ยดูสิทีเล็กออกไข่ใหญ่แล้วอะทันเฮ้ยน่ารักอะ
น่ารัก
อุ้ยอุ้ยออกอีกแล้วออกอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยหลายฟองเลยอะอุ้ยคราวนี้จะออกกี่ฟองเนี่ยโอ้ยดูสิดูสิโอ้โหทันไข่ไดโนเสาร์ฟองโตมากเลยอะนะ ทันดูนู่นสิ โอ้โหพวกไซเรนเฮดพอรู้ว่าไดโนเสาร์ทีเล็กออกไข่มันออกมาอาละวาดกันเต็มเลยอะทัน
ใช่มี่
อุ้ยหมาหลายตัวเลยอะดูสิเอ้ย
แม่ดูนู่นสิ
โอ้ ดูไข่ฟองนั้นสิมีสีไม่เหมือนเพื่อนเลยอะทัน
ใช่มี่
โอ้ทันดูนู่นสิ อุ้ยไข่จะฟักออกเป็นตัวแล้ววะทันโอ้ อุ้ยทันไข่ฟองที่เป็นสีเงิน มันฟักออกมา เป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เหล็กไดโนเสาร์ robot เลยอะทัน โอ้ย ทันดูนู่นสิพวกไซเรนเฮดมันเอารถแม็คโครมาขุดหลุมอย่าบอกนะว่ามันขุดหลุมดักไดโนเสาร์อะทันอุ้ยร้ายกาจจริงๆเลยพวกไซเรนเฮดเนี่ยโอ้ย
แม่ดูนั่นสิ
โอ้ย หลุมเบ้อเร่อเลยอะทันอุ้ยหลุมใหญ่ขนาดเนี้ยถ้าไดโนเสาร์ตกลงไปนะเสร็จพวกไซเรนเฮดแน่เลยอะทัน
ใช่มี่
ทันดูนู่นสิอุ้ย ไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกมันเอารถโม่ไปไหนเนี่ย ทันดูนู่นสิ โอ้ยมันเอารถโม่ไปขโมยไข่ไดโนเสาร์นี่เองทัน แม้ว่าเราต้องช่วยไดโนเสาร์แล้วล่ะไปเอาปืนมาเร็ว จัดการมันเลยยิง นั่นแหละนั่นแหละจัดการมันเลยพวกนี้แหละที่ขโมยไข่ไดโนเสาร์มา เย้สำเร็จหุยหุยทันมานู่นอีกนู่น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  หุยไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกมาร่วมขบวนด้วยมาทีเดียวสองตัวเลยจัดการเลยทันนั่นแหละนั่นแหละ เย้สำเร็จอุ้ยทันนั่งลงนั่งลงอุ้ยไซเรนหัวปืนอุ้ยมาสองตัวเลยคราวนี้ไม่ไหวหนีก่อนนี่คุณไปข้างบนเร็ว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  อุ้ยระวังนะระวังนะระวังนะ โอ้โห มาทั้งไซเรนเฮดตัวแม่มาทั้งไซเรนเฮดหัวปืนเลยอะทัน
ใช่ไหม
อุ้ย
แม่ดูสิ
อุ้ยโกโกวามาแล้วเย้ โอ้โหสุดยอดเลยโกโกวา เย้สำเร็จวิโกโกวาเก่งมากเลยอะทันนี่ ดูนู่นสิโกโกวาไปส่งไดโนเสาร์แล้วเย้ โอเคบ๊ายบายนะไดโนเสาร์
โกโกวา
ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย